ปีวอก สัตว์ประจำปีเกิดคือ ลิง พระธาตุพนม วัดพระธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม พระธาตุพนม เป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์ของภาคอีสาน ประดิษฐานบนเนินที่เรียกว่า ภูกำพร้า ปัจจุบันเป็นบริเวณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อยู่ห่างจากตัวเมืองนครพนม ราว ห้าสิบสอง กิโลเมตร พระธาตุพนมสร้างขึ้นแต่สมัยอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ ประมาณ พ.ศ. แปด โดยเจ้าเมืองห้าองค์ คือ พระยาสุวรรณพิงคารณะ พระยาคำแดง พระยาอินปัทนคร พระยาจุลนีพรหมทัต และพระยานันทเสน เพื่อบรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า ลักษณะพระเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงบัวเหลี่ยม หรือทรงแจกัน ก่อด้วยอิฐ มีลวดลายจำหลักลงไปในแผ่นอิฐ มีซุ้มขั้นด้านละซุ้ม ซ้อนกันสามชั้น ลดหลั่นกันลงมาอย่างวิจิตร พระธาตุพนมได้รับการบูรณะเรื่อยมาตามกาลเวลา และในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด องค์พระธาตุพนมได้หักโค่นลง ประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศได้ร่วมกันสละทุนทรัพย์ก่อสร้างขึ้นใหม่ และมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบรรจุอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คำบูชาพระธาตุ ตั้งนะโมสามจบ ปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ เหตุทิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กะปนะ คิลิสมิง มหากัสสเปนะ ถาปิตัง พุทธ อุรังคทาตุง ศิรสา นมามิ เสตะ ฉัตตัง สุวรรณรชตัง ระตนัง ปณีตัง พุทธ อุรังคเจติยัง อหังวันทามิ สัพพทา